เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่สุโกยนะสวัสดีค่ะวันนี้มาพบกับช่วงมาม่าขอแจ
อาจารย์สวัสดีค่ะ ท่าน
ม อันดาหมาม่ามีอะไรจะเล่าให้ฟังมาม่าไปดู TikTok เขาทำอะไรรู้ไหม
ไม่รู้
ไอติมทอด
โอ้
อันดาชอบกินไอติมใช่ไหมอันดาเคยกินไอติมทอดเปล่า
ไม่เคยค่ะหนูหนูว่านะถ้าเอาไอติมไปทอดต้องละลายคาหม้อแน่นอนเลย
เฮ้ยมันมีมันมีวิธีทำมาม่าดู TikTok มาแล้วแหละงั้นเราไปทำเลยไหม
ไม่ถูกค่ะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้แน่นอน
งั้นเรา งั้นเราพาอันดาไปทำไอติมทอดแก้เครียดเรียนออนไลน์ดีไหมไปไหมงั้นเราไปดูกันเลยว่าเราจะทำร่วงหรือ รอดเราไปดูไอติมทอดกันดีกว่าค่ะไปดูกัน
และนี่นะคะคืออุปกรณ์ที่เราต้องทำไอติมทอด
อ่ะแล้วไงต่อแนะนำค่ะแนะนำอุปกรณ์ก่อนค่ะมีอะไรบ้างคะที่เราต้องใช้ มีอะไรบ้าง อ่ะอันแรกคือมีไอติมไอติมอะไรก็ได้นะคะแต่ว่าน้องอันดาชอบกินมินเนี่ยนนะคะ
อันนี้ก็คือจาน
จานนี่คือเอาไว้ตีหัวน้องอันดาไม่ใช่ค่ะ
แล้วก็กรรไกรนะคะกรรไกร
กรรไกรต้องถือยังไงคะถืออย่างนี้นะคะกรรไกร
อันนี้คือฟอยล์ฟอยล์เอาไว้ตีหัวเด็กนะคะ
ฟอยล์ ไม่ใช่ค่ะฟอยล์เอาไว้ห่อไอติมค่ะแล้วก็ที่สำคัญเลยคือขนมปัง
ปัง
นะคะนะ
เอาไว้เช็ดตูดนะคะ
ไม่ใช่ค่ะอุ้ยพูดไม่เพราะเลยค่ะเด็กคนนี้ขนมปังเอาไว้ทำไอติมทอดนะเดี๋ยวเราไปดูว่าจะสำเร็จไหมนะเดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยดีกว่าไปดูกันค่ะ อุ้ยตื่นเต้นจังเลยมาดูนะคะเราดูมานะว่าเนี่ยเราเตรียมจานก่อนใช่ไหมคะ
ค่ะ
แล้วเราก็ เตรียมขนมปังขนมปังเนี่ยนะขนมปังอันนี้นะคะเด็กๆจะร่วงหรือจะรอดไหม
เดี๋ยวก็จะเปิด เดี๋ยว
อุ้ยลืมอันนึงค่ะลืมลืมลืมมันต้องมีแก้วน้ำเอามาทำไอ้กลมๆด้วยนะโอเค
โอเคนะคะแล้วก็น้องอันดาก็หยิบไอติมมาเรียบร้อย
อ่ะที่ดูมานะ <laughs> เขาใช้แก้วเนี่ยค่ะกับขนมปัง
เดี๋ยวเราเปิดไอติมก่อนนะฮะ
เนี่ยเนี่ย เดี๋ยวกันดิไปเอาที่ตักไอติมมาก่อนเดี๋ยว
โอเคค่ะ
เนี่ยค่ะเราใช้แก้วนะคะ เนี่ยวิแก้วมันใหญ่ไป
เอานะหนูหยิบหนูหยิบแก้วหนูหยิบช้อนไม่ถึง
อ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวไปหยิบให้ค่ะอันนี้ก่อนนะคะวุ่นวายมากเลยค่ะนี่ค่ะไอติมนะคะแล้วก็เดี๋ยวแม่ลองทำดูก่อนนะ
หนูขอลองทำเองได้ไหมคะ
อ่ะมามามาเอากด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 
เย่ เอามัน
เฮ้ยมันต้องเอาแก้วเล็กกว่านี้ป่ะกดกัน
ไม่ค่ะไม่ไม่ไม่
เอากดลงไปดิ
ไม่เราจะ
เอากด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 ก่อนเร็ว
ไป ปื๊ด
เดี๋ยวแตกเดี๋ยวแตกกดก่อนกดแล้วหมุนค่ะ โอเคไหนอีกด้านสิ
ไม่สำเร็จค่ะ
สำเร็จดิ
ก็มันยังไม่ขาดเลยค่ะ
<laughs> สำเร็จสำเร็จนี่ไงคะไม่ขาดดึงเองเลย
โอ้
ไม่ค่ะดึงเองเลยค่ะอันนี้กินได้นะแต่ว่าเอ้ยเดี๋ยวค่ะเดี๋ยวยังเบาๆดิ
ขอโทษค่ะ
อันนี้นะ อ่าอันนี้หนึ่งอันแล้ว ได้แล้วหนึ่งอันไปเอาถ้วยมาหนึ่งไปเอาจานมาใส่อันนี้อันหนึ่งอ่ะเดี๋ยวใส่ในซองนี้ก็ได้
ก็นะคะ ฮะ ยำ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 
อ่าแล้วก็จะได้เป็นโอ้กลมๆไม่ค่อยสวยเลย เนี่ยเป็นกลมๆอย่างเงี้ยหนึ่งชิ้น
น้องดาดึงแรง
น้องดาดึงแรงไป แล้วก็เดี๋ยวทำอีกอันนึงนะคะนี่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  ทำให้มันกลมๆอย่างนี้
ไอติมจะละลายอยู่แล้วค่ะ
เอ้ยจริงเหรอจริงเหรออ่ะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เอาไปแช่ก่อนนะคะ
ไม่ต้องหรอกได้แล้วเนี่ยที่ตักที่ตักหยิบมาได้ปะ
ไม่ได้ค่ะ ที่ตักไอติมเรามีแล้วนะคะ
อ่าเดี๋ยวแม่ทำกลมๆก่อนว้าย
นี่นะคะขนมปังเรา
เฮ้ยเหมือนเหมือนมันจะง่ายหรือว่าขนมปังเรามันเหนียวไปอ่ะ
นี่นะคะ
อ่ะดึงเอาแล้วกันนะ
เป็นอย่างนี้นะคะ ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะคะ
อ้าว นี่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 เออเมื่อกี้ลืมแนะนำไปเราใช้ฟอยล์ด้วยนะ
ก็เหมือน
ใช้ฟอยล์ด้วยค่ะใช้ฟอยล์ที่จะมาห่อไอติมนะ
เดี๋ยวเราก็จะอธิบายกันนะคะว่ามันทำยังไงนะคะ
อ้าว
คือตอนแรกเราก็ต้องเอาขนมปังมาแล้วเราก็จะไป เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ
ไม่อธิบายหรออ่ะเดี๋ยว
แล้วก็ได้ <laughs> โอเค
เอาเนี่ยนี่ตักไอติมมาแล้วอ่ะพูดอะไร
โอเคนะคะแล้วเราก็จะได้สองอันมาแบบนี้เลยนะคะเหมือนดอกไม้เลยค่ะ
เอาอย่าไปจับดิเดี๋ยวเค็ม
โอเคค่ะโอ้โหไม่
เอาเนี่ยเรา เราจะทำ
ขนม
นี่ที่ตักไอติมมาละเฮ้ยไปแช่ตู้เย็นก่อนก็ได้ปะ
โอเคค่ะเดี๋ยวมันจะละลาย
เดี๋ยวเราจะทำสามอันนะ
ทำไมต้องทำสามอันด้วยคะมันก็ได้ประกบกันแค่นี้
ไม่ใช่
มามาเก็บไอติมมาให้หนูด้วยนะ
ทำสาม ค่ะ
ทำแค่อันเดียวนะ
เฮ้ยสามอันเดี๋ยวซื้อใหม่ก็ได้ไอติมจะได้รู้ว่ามันเป็นยังไง
สีได้
เขาบอกเขาบอกว่าพอเราเนี่ยเราทำก้อนกลมๆก่อนนะ กลมๆอาจจะไม่สวยนะคะเด็กๆ
เรากินแฮมเบอร์เกอร์รอนะคะเพิ่งเลิกไม่ได้เลิกเรียนนะคะแต่ถึงเวลาพัก
พักเที่ยง คือตอนนี้เป็นช่วงเวลาพักเรียนออนไลน์นะคะ
ใช
เราก็ช่วงเวลาพักเรียนออนไลน์เราก็มาเบรกทำวันนี้ก่อน
่
<laughs> ตอนนี้โควิดนะคะ work from home แล้วก็เด็กๆเรียนออนไลน์นะคะ จะบอกว่าเรียนออนไลน์ปวดหัวมากค่ะ <laughs> เหนื่อยมากค่ะ
ครูยาเปิดไว้แล้ว
เหนื่อยนี้ไม่ใช่เด็กนะคะ เหนื่อยนี่คือผู้ปกครองค่ะ
ครูยาเปิดไฟไว้แล้ว
ใคร ใครลูกเรียนออนไลน์แล้วเหนื่อยนะคะ คอมเมนต์ด้านล่างคลิปได้เลยค่ะเหนื่อยไหมเบื่อไหมทางนี้เบื่อมากค่ะไม่เป็นไรค่ะยังไม่ถึงเวลา
ครูยาเปิดไฟแล้ว
อ้าว
เดี๋ยวเรา นี่นะคะน้องอดากินข้าวของน้อง
เราทำสองชิ้นนะอาจจะไม่อาจจะกลมไม่สวยหน่อยนะแต่ก็พอไหวแล้วเนาะ พอไหวแล้วเนาะ
แต่ แต่น้องอดารู้ว่าเพื่อนๆน่าจะทำสวยมาก
พอไหวแล้วเนอะเออใช่ใช่ถ้าแกบ้านใครที่แบบมีพิมพ์กลมๆไปเอาไอติมมาค่ะต่อไปเอาไอติมมาค่ะเร็วๆไปหยิบไอติมมาค่ะ
อยากกินข้าว
ต่อไปนะคะเป็นไอติมนะนี่ไอติมนะเราได้ได้ไอติมมาละเดี๋ยวเราจะตักไอติมเนี่ยค่ะลงในอันนี้นะคะลงในขนมปังไปทำกันเลยนะ ลุ้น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  ลุ้นจะรอดไหม นี่ไอ้เดี๋ยวก่อน
แล้วก็จะเอาขนมปังไปแปะกับไอติมนะคะ
นี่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 ที่ตักขนมปังนะเอ้ยไม่ใช่ ไม่ใช่ที่ตักไอติมนะคะเรามาลุ้นกันดูว่ามันจะทำได้ไหม
ไม่
ตักไงอะ
ไม่รู้
อุ้ยไอติมมันเละอะ
บอกแล้ว <laughs> คุณแม่ตักมา
นี่นี่นี่
จะหมดแล้ว
เฮ้ยหมดก็ซื้อใหม่ได้นี่
โหเสียดายตังค์เนอะใช่ไหมเนาะเพื่อนๆเสียใจ่หนูขอปิด
นี เดี๋ยวดิเดี๋ยวดิเดี๋ยวดินี่ค่ะเราตักไอติม
เดี๋ยวเดี๋ยวจริงๆคุณแม่ทำไม่กลมนะคะคุณแม่ทำเป็นครึ่งวงกลม
ฮะ อ่าเรา เราตักไม่เดี๋ยวทำกลมแล้วมันจะไม่ได้นี่ไงแล้วก็เอาอีกอันนึงเนี่ยประกบ
ล้นนะคะไอติมล้น
เนี่ยนะคะ
ล้นแน่
แล้วก็ประกบอย่างนี้
คุณแม่ค่ะมันจะล้นไหมอะคะ
นี่มันต้องอย่างนี้ไง แล้วก็กดมันลงกดมันลงเป็นแซนด์วิชอย่างนี้นะคะแล้วก็เก็บขอบ
โอ้
เก็บขอบ มี <laughs> มีตัวอะไรอยู่ข้างหลังมีพลังงานบางอย่างอยู่ข้างหลังเนี่ยค่ะเก็บขอบ
แล้วอันนี้ แล้วต่อไปเราก็ต้องห่อ
เก็บขอบให้ดี เก็บขอบ
ฟอยล์นะคะห่อฟง
ห่อฟอย
ห่อฟอย หนูพูด
<laughs> ฟอย
หนูพูดเองค่ะตั้งใจ
เขาเรียกว่าฟอย
ตั้งใจพูดว่า
เก็บขอบเหมือนเกี๊ยวเลยค่ะ
นี่นะคะเราก็ต้องห่อฟงด้วยนะคะ
ฟอย โอ้ยไม่ใช่เล่นตลกต้องให้แก้ นี่นะคะ
ห่อฟอยล์นะ
อุ้ยเรามีเวลาไม่มากค่ะ <laughs> น้องอันดากินแซนด์วิชกินเบอร์เกอร์หมดหรือยังคะเดี๋ยวจะถึงเวลาเรียนออนไลน์แล้ว
แต่ฟอยล์มันติดกับกล่องอะค่ะ
นี่นี่เดี๋ยวเราห่อก่อน
อยากกินแล้วค่ะ
ไม่ได้ไม่ได้หลังจากที่เราทำเสร็จแล้วนะคะ เราก็ต้องเอาไปแช่ช่องฟรีซ
เหลืออีกห้านาทีเองค่ะ
อ่ะกินให้เสร็จก่อนอ่ะเดี๋ยวเอาฟอยล์ห่อก่อนนะคะ นี่ฟอยล์อย่างนี้นะคะ ห่อไปเลย น้องอันดาขอจานอันนึงสิคะลูกจะเอามาใส่ไอติมที่ต้องใส่ในช่องฟรีซอะค่ะ เนี่ยเราจะต้องพอเราห่อฟอยล์เสร็จใช่ไหมคะเราก็ต้องเอาไปแช่ช่องฟรีซประมาณ
หนูถืออยู่
หยิบจานมาก็ได้ค่ะประมาณสามชั่วโมงนะคะ
บอกว่าหนูถืออยู่ค่ะ
อ๋อ อ่ะ จานอะไรก็ได้หยิบมาเลย
ไม่เอาจานค่ะ
เนี่ยค่ะก็ห่อเป็นประมาณนี้นะเดี๋ยวเราทำอันที่สองนะคะว้ายไอติม
ขอได้
เก็บไว้กิน เนี่ยเดี๋ยวทำเราทำสองอันก่อนนะ ถ้ามันสำเร็จ คลิปหน้าเดี๋ยวเรามา เนี่ยเขาก็บอกว่าให้ ทำไม่สวยเลยอะครั้งแรกอะเนาะ นี่ค่ะเราได้ไอติมทอดที่เราทำไว้
ไม่ใช่มันเหมือนไม่ใช่ไอติมทอดมันเหมือนเป็น
ไม่ใช่ก็คือว่า
มันเหมือน
มีว่าขนมปังใช่ไหมเราตักไอติมเนี่ยใส่เข้าไปใช่ไหมแล้วทีเนี้ยเราก็ไปห่อใส่ขนมปังห่อฟอยล์ไว้แบบนี้
ขอจับหน่อยได้ไหมคะ
เอาจับได้ แล้วก็ห่อฟอยล์ไว้แบบนี้นะคะเนี่ย
มันเหมือนเป็นอันนี้เลยค่ะ
มันเป็นยังไง
ทุกทุกคนเคยเห็นไหมคะมันจะมากับพิซซ่าที่มันเป็นรูปกลมๆและข้างในมันเหมือนชีสอะค่ะ
อ๋อไก่ชีสเหรอเนี่ยค่ะมันก็จะเป็นห่อฟอยล์อย่างเงี้ยนะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็เอาไปแช่ตู้เย็นไว้ทั้งหมดสามชั่วโมง ว่า
ดูว่าอะไร
ว่าหลังจากสามชั่วโมงนั้นก็เอาไปทอดแล้วทีเนี้ยมันจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูก่อนนะคะไปแช่ก่อนนะเดี๋ยวเรามาดูกันตอนทอดค่ะไปแล้วเดี๋ยวตอนทอดมาดูกันนะคะเดี๋ยวมาดู
หมดเวลา
ไอติมจะสำเร็จไหม คิดว่าสำเร็จไหม ฮะ ไม่รู้หรอ
ไม่
ฮะไม่หรอโอ้ยเดี๋ยวต้องรอสามชั่วโมงเนี่ยเดี๋ยวช่วงรอนะคะเราก็ไปดูน้องอันดาเรียนออนไลน์นะคะ
ไม่
วันนี้เขาก็เริ่มเรียนออนไลน์
เดี๋ยวเราให้ดูนะคะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรค่ะไปรีบเขียนแบบฟอร์มนะคะ เดี๋ยวเราก็รอประมาณสามชั่วโมงนะคะอ่ะน้องอันดาก็เรียนเสร็จพอดีแหละ
ดูนะครูไหมคะ
ไม่เป็นไรค่ะเรียนเสร็จพอดีแล้วก็ไอติมก็จะได้เวลาทอดนะคะเดี๋ยวเราไปดูว่าเราแช่ไอติมไว้ยังไงที่เราแช่ไว้ โอ้ยตู้เย็นจะรกหน่อยนะคะ นี่ค่ะเดี๋ยวเราแช่ไว้นะ สามชั่วโมงนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันอันดาเรียนเสร็จพอดีแล้วเราก็มาทอดไอติมกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ
Three hours later.
น้องอันดา สามชั่วโมงแล้วไปเร็วไปดูไอติมกัน เร็วๆพักก่อน
หนูกลัวมันแข็ง
อ่ะเอาไปดูไอติมกันเร็วๆเร็วๆเร็วไหนเดินไปเปิดไอติมก่อนพักเกมก่อนไปดูไอติมก่อนเร็วถึงเวลาสามชั่วโมงแล้ว นี่ค่ะมาเปิดดูแล้ว ฟังโทรศัพท์ไปก่อนสิคะ
กลัวมันค้างค่ะแม่ปุ๊ก
เอาเอามาดูก่อน ว้าวนี่ค่ะไอติมว้าย ดูแข็งไหม
โอ้ยเย็นดิ
<laughs> วาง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 ต่อไปเราจะไปทำอะไรกัน ไปทอดเอาวางก่อนเร็วๆวางก่อนวางก่อนเย็นใช่ไหมคะเฮ้ยงั้นเดี๋ยวเรามาแกะดูก่อนข้างในเป็นยังไงเดี๋ยวไปทอดกันนะคะเดี๋ยวให้น้องดาแกะดู
เย็นมาก โอเค
เอ้างั้นน้องดาแกะให้เพื่อนดูสิคะว่ามันเป็นยังไงไหนลองแกะดูสิคะ ค่อยๆแกะนะ
อันนี้ด้วยค่ะ
ไม่เกี่ยวค่อยๆแกะค่อยๆแกะ นี่ลุ้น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 ค่อยๆเฮ้ยแกะดีๆนะ
แกะยังไงเนี่ย ไม่รู้อ๋อเข้าใจแล้วค่ะเข้าใจอ๋อโอเคค่ะ
ค่อยๆแกะนะเดี๋ยวจะเอาไปทอดกัน
มันขาด
อะไรมันขาด ไหนอุ้ย เดี๋ยวดิเดี๋ยวดิเดี๋ยวดิค่อยๆแกะดีๆอันนี้เนี่ยแกะด้านนี้ดีๆดิ
โอเค
เนี่ยเนี่ยแกะดีๆ
โอเค
แกะอ่ะแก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 ะล้างมือยังเนี่ย
ยัง
<laughs> อ่ะแกะแกะ แกะแล้วเป็นยังไงเร็วเร็วเร็ว
ว้า
แข็งไหมคะ
ทำไมมันเป็นแบบนี้
เฮ้ยเราก็เอาไปทอดไง นี่ไง
แล้วทำไมมันเป็นแบบนี้
ทอดมันได้ เอามือออกก่อน เดี๋ยวเพิ่งยังไม่ได้ล้างเลย
เหมือนดอกไม้เลยอะ
นี่ไง นี่ไงกลมๆอ่ะ ไหนดู นี่ไง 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 นี่ไงเป็นก้อนกลมๆ
ขอเลียได้ไหมคะ
ไม่เอาเรื่องกลมอย่างนี้ก็เป็นหน้าตาไอติมทอดนะคะ เดี๋ยวเราจะไปทอดกันนะคะ ว่ามันเป็นยังไง ไปไปไปทอดกัน ทอดกัน
ไปเปิดเตาแก๊สก่อน
อ๋อเปิดเตาแก๊สกันอ่ะเดินไปนะคะ เดี๋ยวเราไปทอดกัน
ไม่กล้าเอาหย่อนใส่อะค่ะไม่กล้าเอาหย่อนใส่
ไปทอดกัน ตอนนี้นะคะ เราก็ ตั้ง น้ำมันนั่นละ เราจะรอทอดดูนะคะ ว่ามันจะสำเร็จไหม จะกินได้ไหมนะคะ ไอติมทอดครั้งแรกของเรา เราเอาขนมปังโฮลวีตมาทำนะคะ เดี๋ยวไปดูกันดีกว่า ตื่นเต้นจังเลย อันดา ตื่นเต้นไหม จะได้กินไหมอันดา
ไม่รู้
<laughs> ลงทอดแล้วนะคะ ไม่รู้ว่า จะออกมาเป็นยังไงบ้าง นี่มันไอติมทอดหรือว่ามันดอกไม้เนี่ยอันดา <laughs> ทำไมไอติมทอดเราเป็นสีอย่างเงี้ยสงสัยไฟแรงแน่เลยอ่ะเพื่อนๆ มันแบบ เกลียหมดเลยอ่ะเพื่อน
หืมกลิ่นควัน
ๆ ควันเลยใช่ไหม เดี๋ยวเราไปดูกันนะ ว่าข้างในจะเป็นยังไงบ้างโถเดี๋ยว อันนี้คือหน้าตาที่มันเสร็จจากมันนะคะ เดี๋ยวเรามาหั่นดูว่า ข้างในจะเป็นยังไงนะ เรามาหั่นกันดูนะคะ อุ้ย
ทำไมอะคะ
อุ้ยดาวมันลาวาเลยน่ากินมากเลย นี่ไงดา ว้าวมันลาวาไหลออกมาเลยค่ะ อุ้ยดามาชิมแล้ว
ร้อนไม่เอา
อุ้ยดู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  มามาเร็วเดี๋ยวมาชิมกันมาชิมกันเอาเรามาเราเรามาชิมดิ
ร้อน
เดี๋ยวเดี๋ยวตักหม้อนะคะ อืม
มาปิดเตาแก๊สยังคะ
ดีแล้วค่ะ
มากินก่อน
สวย
ค่ะ
อร่อย อร่อยมากเลย
เฮ้ยกินเหมือนนั้นนะจำได้ไหมคะที่ตอนนั้นเราไปกินที่เซเว่นเส้นกันมันเป็นขนมปังอะไรที่
นะคะ อ่ะอันดาชิมค่ะ
เป่าให้ด้วยค่ะ ร้อนไหมคะ
ไม่ร้อนค่ะ อุ้ย
<laughs>
อ่ะ อ่ะค่ะ
กลัวมันร้อน
ไม่ร้อนค่ะเอามามาเร็ว อือหือ
หืม
มันเป็นไงคะ อร่อยไหมคะ โอ้ย <laughs> อร่อยไหมคะสุโก้ยไหม สุโก้ยไหมโอ้โหสุโก้ยพูดดิเอาพูดหน่อย
ทุกค
โอ้ยโอ้ยก็ถือว่าสำเร็จไหม
น
สำเร็จอุ๊ยอร่อยนะคะ โอ้ยถือว่าสำเร็จนะคะ ถึงแม้ว่ามันจะเละเทะไปหน่อยแต่ก็อร่อยนะอ่ะกินต่อไหมคะ งั้นปิดคลิปก่อน ปิดคลิปก่อน สำหรับคลิปนี้ทำไอติมทอดก็สำเร็จไหมคะ สำเร็จ เย้ เดี๋ยวหั่นให้ งั้นปิดคลิปก่อนอย่าลืมเลยนะคะ
อย่าลืมกดไลค์
กด
กดแชร์กด
กดไลค์กดแชร์ กด subscribe ให้น้องอันนาด้วยนะคะ
กด subscribe
โอ้โห ไม่สนใจแล้วค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe น้องอันนาด้วยนะคะ เฮ้ย หั่นก่อน หั่นก่อน เดี๋ยวหั่นให้ อุ้ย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 เละหมดแล้วค่ะ อ่ะ บ๊ายบายก่อน บ๊ายบายก่อน บ๊ายบาย บ๊ายบาย บอกว่ายิ้มหวานหวานไปกินกันดีกว่า กินกันต่อดีกว่า เฮ้
ขอบคุณมากเลยนะคะที่รับชม อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกุ้งกิ้งให้น้องนานด้วยนะคะ บ๊ายบาย นี่นะคะคืออุปกรณ์ที่เราต้องทำไอติมทอด
พูดใหม่ เอาใหม่
อ้าวแล้วมาไม่ตบมือ
ไม่ใช่ อ่ะพูดใหม่เดี๋ยว เอาใหม่